สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสิงสาง นำเสนอ การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านดงเย็น หมู่ที่ หก ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บ้านดงเย็นได้รับเงินขวัญถุงพระราชทาน
จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เพื่อใช้เป็นทุนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีนายสมชายปัสสาโก เป็นประธานคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินคนแรก ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงเย็น ดำเนินงานขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบโดย นายหัดอิงอาจ ประธานและคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผ่านการประชาสัมพันธ์ เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องยาเสพติด รับสมัครสมาชิกและคณะกรรมการ ดูแลครัวเรือนสมาชิก จัดตั้งกฎ ระเบียบของชุมชน เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกขั้นตอน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ร่วมกิจกรรมเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด เข้าร่วมประชุมรับนโยบายมาใช้ในการบริหารภายในชุมชน ดำเนินการประชาคมคัดแยกครัวเรือนอย่างสันติวิธี จัดตั้งด่านชุมชน เพื่อเฝ้าระวังเรื่องภัยยาเสพติด ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงอำเภอเสิงสาง ส่งเสริมอาชีพช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟู จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเยาวชนและชุมชน สร้างความรัก ความสามัคคี เป็นพลังที่ขับเคลื่อนชุมชนให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ ปลอดภัยจากยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนแท้จริง